เราก็นึกว่าแต่มันบอกยากเย็นขนาดนี้ ของนั้นเอาไปทิ้งในของจักรแจไอ้ไอ้ แต่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาลงน้ำฉันก็ให้เอาวางไว้นี่ แล้วฉันก็เลยไปบอก คนแผงภาพมาดู
มาหรือเปล่า
ค่ะไม่ห่อ
ไม่ห่อ
อย่างนั้นเลย ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็แผงพระเขาก็มาดูก็บอกใช่แล้วยาย ระเบิดฉันก็เลยแจ้งไปทางเจ้าหน้าที่เขา
ครับ
ก็ เดี๋ยวมาดูตอนแรกครั้งแรกจริงๆที่เห็นยังไม่ได้จับว่าเป็นว่าเป็นของปลอม จนนายกมาขึ้นมาแล้วมาวางดูเป็นมัน
ยายเป็นคนเจอคนแรกเหรอคะขยะไอ้ระเบิดอ่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงตอนนั้นน่ะ
ก็เราก็ไม่รู้ว่าเป็นระเบิด
อืม
เอามาจับดูมันก็หนักๆก็เอาวางไว้ที่เก่า
ยายถือมาดูด้วยเหรอ
ก็จับดู
จับดูเลย
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าเป็นระเบิด
รู้ค่ะแต่นึกว่าเป็นของปลอมตอนแรกอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นของจริง
ค่ะนี่จนมาเรียกเขาไปดูเอาวางไปแล้วก็มาเรียกเขาไปดู
อ๋อนึกว่าเป็นของปลอม อืมมันอยู่ในไหนอยู่ในถังขยะ
อยู่ในถังขยะ
อืมเอาแล้วตอนนั้นยายไปทำอะไรที่ถังขยะ
อ้าว ยายก็เดินออกมาแล้วทีนี้ก็พอดีไอ้คนเก็บขยะแล้วเขาบอกว่าถังนั้นมีระเบิด
อืมยายก็เลยเข้าไปดู
เออ ค่ะเข้าไปดูก็ไปเห็นก็ก็เป็นจริงๆอ่ะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็น อ่า เอ็ม เค ทู ครับ
สภาพดูสภาพภายนอกแล้วเป็นไงบ้างครับผม
สภาพ ใช้งานได้ครับ
ใช้งานได้
ครับ
ก็คือยังพร้อมใช้งาน
น่าจะมีคนมาทิ้ง เพราะว่าช่วงนี้
ค่ะ
อ่าทางสภ.เมืองเขาตั้งด่านตลอด ตั้งด่านบ่อยก็คงจะหลบเข้ามา เส้นนี้หลบด่านแล้วก็มาทิ้งไว้ นะครับ
จากการตรวจสอบนี่มีกี่ลูกคะมีลูกเดียวใช่ไหม
มีลูกเดียวครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำไงครับ
ก็ต้องทำลายครับ
ทำ
ครับผม
รัศมีการทำลายล้างเยอะไหมพี่
ก็เพชรบูรณ์ก็จะมีส่วนมากจะเป็นเขาค้อเยอะ ทำลายกันตลอดครับ ครับ
โอ้ทันนะเฮ้ยเข้าโรงเรียนแหม เอา บ้านยายอยู่ที่หอยัง ดับเริ่ม เออดับเริ่มดับทุกวันดับตาย
ผมไปดูแล้วครับ คลิปอยู่อะ